ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกมอุลตร้าแมนฮีโร่ในตำนานใช่ปะ ผมเพิ่งโหลดมานะครับทุกคน หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมากี่วันแล้วไม่รู้ ว้าว อย่างเท่เลยเปิดเกมมา ว้าวว้าวเสียงเกมมาเปิดปุ๊บ คงเล่นได้อีกไม่นานอ่ะ แบตเหลือ3เมื่อไหร่ค่อย หยุดอัดคลิปนี่5ดีฝ่า5เบเลียวกับซีโร่นี่ว่ะ ถ้าใครอยากโหลดเกมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เกมไว้ในใต้คลิปเลยนะ ใครอยากโหลดนะ ผมจะไม่เติมเกมนี้นะทุกคน เพราะว่าผมไม่มีตังค์แล้ว นะ โอ้ไทยแลนด์ กด Y0 ช็อก โอ้ท่าอย่างเท่ ไม่ต้องสอนก็ได้ที่จริงไปดูเขาเล่นมันมาเนี่ยแล้วก็ไปโหลด เจ้าฮีโร่ตัวไหนดีอะทุกคน งั้นผมจะเอาตัวนี้กันนะ เลเวล1จะเลือก Nexus ดีกว่า โอเค จะให้ออกศึกใช่ปะ เดี๋ยวยังไม่นานว่าจะโหลด Free Fire มาอัดคลิป Free Fire แล้ว รอผู้ติดตามครบ ไม่ใช่ดิ30 คนก่อน เดี๋ยวจะอัดคลิป Free Fire Free Fire พอโหดอยู่นะ แต่ลบเฟซทิ้งไปแล้วอ่ะ skill นี้ skill อะไร อ๋อฮิว ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรบอกนะ แล้วจะอัดเกมตามที่บอกเลยนะ ใครอยากให้เล่นเกมอะไรเขียนไว้ในใต้คลิปเลยนะ คอมเมนต์ไว้เลย ว้าว บอสคอสมอสใช่ไหม ดูมาครบทุกด่านแล้ว บอสมาแล้วคอสมอส โอ้ ไม่อะตีเดียวตายเหรอ ตั้งชื่อ เดี๋ยว คิดดูก่อนนะ อันไหนที่จะพอตั้งได้มั่ง มีแต่อันที่คัดลอกมาทั้งนั้นเลย อ๋อรู้ละ เปลี่ยนชื่อสำเร็จ กิ้งกะยังไม่เอา ตัวอะไรขายมั่งเนี่ย เดี๋ยว โอ้กิ้งกะ ขายเดี๋ยว ต้องเอาเงิน 5,000 ให้ได้ โอเค รอบนี้ 20,000 เลย อ๋อให้เราเล่นด่านกุมล่า งั้นเดี๋ยวเล่นด่านนี้ไปก่อน เดี๋ยวต้องเก็บตังค์ซื้อกิ้งกะ แต่ยังไม่ใช้กิ้งกะนะจ๊ะ ต้องเอาวิตอรี่ กับ H เอาอีเดียวตายอีกละ เดี๋ยวจะเล่นอีกด่านหนึ่งแล้วก็จะปิดคลิปเลยนะครับ กลับไปแล้วจ้ะ แต่เงินยังไม่พอ จบ ของขวัญ มันได้ทีละ20,000ใช่ปะดูโฆษณาเนี่ย ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องผมด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย